สวัสดีมิตรรักแฟนอนิเมะทุกท่านนะครับผมวันนี้นะอยู่ในเกม Summon Hero อีกเช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้ตู้ตัวละครใหม่เข้านะ เป็นทางด้านของนารูโตะโหมดเก้าหางนั่นเองนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าชื่อทางการมันชื่อโหมดอะไรนะ แต่ว่าจำได้ว่ามันเป็นร่างที่สามารถควบคุมเก้าหางได้แล้วนะ ก็คือ ชนมือเก้าหางแล้วแล้วก็ปล่อยเก้าหางแล้วก็เลยเป็นได้ร่างนี้มานะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่ค่อนข้างเท่นะ แล้วก็อยู่ tier SSR นะ คือเป็นตัวละคร rank SSR ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ tier อะไรนะ แต่ว่าจากที่อ่าน skill เนี่ย เป็นตัวละครสาย damage เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มเพิ่มกัน ซึ่งผมมีอยู่1ดาว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มกัน ซึ่งเรามีตั๋วอยู่ประมาณ 70 กว่าใบนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเผื่อจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวลองมารีวิวก่อน แล้วก็เอาจริงเนี่ยวันสองสามวันก่อนน่ะ มันจะมีตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะ แล้วก็ออกไป ซึ่งกิจกรรมมันมาค่อนข้างไวมาก มาไวไปไวมาก ซึ่งตัวนั้นที่เข้ามานะ มันจะเป็นทางด้านของเซเบอร์ คือผมทำไว้อยู่ที่ 5 ดาวนะ แล้วก็พอผ่านไปอีกวันสองวันแม่งหมดละ <laughs> กิจกรรมแม่งหมดโคตรไวนะแบบไวมาก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวละคร SSR นะที่เอ้ย SSR บวกที่เข้ามาในเกมนั้นน่าจะมีอยู่แค่ 3 ตัวนะ ก็คือเป็นลูฟี่ที่ได้จากกิจกรรมตอนเติมเงิน แล้วก็เป็นทางด้านของเซเบอร์ที่เข้ามา แล้วก็ตัวที่ 3 เป็นทางด้านของนารูโตะโหมดเก้าหางนะที่เข้ามา เดี๋ยววันนี้จะทำการสุ่มกันที่ตั๋วที่มีอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองรีวิวกันว่าจะเป็นยังไงนะนี่อ่ะก็ก่อนที่จะไปดูเนื้อหานะ ฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผม โอเค ไป หลังจากกดลิงก์ใต้คลิปนะ เราต้องมาทำการโหลดทางด้านของแอป x7game ก่อนนะ ใครมีของ iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ ใครเป็นของ Android สามารถโหลดของ Android ได้นะ แล้วก็หลังจากทำการโหลดเสร็จก็กดเข้าไปในแอป แล้วก็พิมพ์คำว่า Summon Hero นะ แล้วก็หารูปที่เป็นทางด้านของ Mystery อันนี้ แล้วก็เป็นโลโก้ลด 99%ตรงนี้นั่นเองนะ ก็จะได้เป็นเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันคือเวอร์ชันที่ลดแพ็คเติมเงิน 99%นั่นเองนะครับผม หลังจากกดเข้ามาในเกมนะ เราต้องมาทำการสมัครรหัสก่อนนั่นเองนะ ซึ่งสามารถกดข้างล่างเป็นทางด้านของเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลได้เลยนะ กดหนึ่งครั้งแล้วก็ กรอกอีเมลของเราเข้าไป แล้วก็ทางด้านของอันนี้เป็นทางด้านของการกดรับรหัส 6 ตัวในอีเมลนะ ก็กรอกรหัสกรอกอีเมลเสร็จปุ๊บกดรับรหัสไปเอารหัส 6 ตัวในอีเมลมาทำการกดใส่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กดยอมรับของตัวเกม แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละคร นะตัวอาจจะว่าก่อนที่ไปดูตัวละครเดี๋ยวมาดู สุ่มก่อน ซึ่งผมบอกเลยนะว่าเกมเนี้ยจากให้ดูนะ ผม V15 แล้ว มันน่าจะ VIP สูงที่สุดแล้วมั้งในเกม ไม่แน่ใจว่าสูงสุดหรือเปล่านะเดี๋ยวขอดูก่อน เอ้ยยังไม่สูงสุดนี่ มันสูงสุดที่ 18 นะ แต่ว่าปัจจุบันนะผม 15 ซึ่ง VP 15เนี่ยถ้าเป็นของเซิร์ฟเวอร์ ใน Play Store App Store ที่เขาบอกว่าปิดไปแล้วเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องเติมค่อนข้างเยอะมากนะ แต่ว่าเวอร์ชันเนี่ยณปัจจุบันนะ ผมว่าผมเติมไปน่าจะประมาณแค่พันไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะ คือวันสองวันก่อนที่ผมบอกผมเติมไปน่าจะสัก 500 กว่ามั้ง5 6 700 แล้วก็ผมเติมไปทางด้านของ Battle Pass ของ x7game เพิ่มนะประมาณ 200-300 บาทนะ มันจะได้ประมาณ 648 หยวนทุกวัน ที่เป็นโค้ดอะที่มันตัดวันต่อวันน่ะ น่าจะเป็นอันนั้นนะ ซึ่งผมเติมไปน่าจะเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะแค่ประมาณ 1,000 บาทมั้งรวมๆนะทั้งหมดนะ ประมาณนั้นได้ V15 ผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคมากนะ แต่ว่าถ้าถามว่า V15 เนี่ยมันเวอร์สู้คนอื่นได้หรือเปล่าบอกเลยสู้ไม่ได้ สู้คนอื่นไม่ได้เลยนะ เนี่ยอย่างผมเนี่ย V15 นะ อันดับ1เนี่ย V15 เหมือนกันพลังแม่ง 17 ล้าน อันดับ 1 พลัง 17 ล้าน อันดับ2เนี่ยพลังแค่8ล้าน8นะ ซึ่งผมเนี่ยอยู่ไปอันดับ 20 นะ อันดับ 20 แล้วเราพลังแค่ล้าน9นะ ส่วนคนอื่นเนี่ยเขาก็มี V13 เนี่ย V อะไรเนี่ยพลังอยู่ 2 ล้านกว่านะ ก็เอาจริงนะอย่างที่บอกไปว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงมันถึงจะพลังแบบเด้งดีดขนาดนี้นะ เห็นบางคนบอกว่าต้องไปทำเกี่ยวกับ บ้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันถึงจะเด้งพลังได้เยอะนะ แต่ว่าก็พยายามทำทุกๆส่วนอยู่นะ แต่ว่าอาจจะยังงงๆอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะมาเล่นได้ไม่นานเท่าไหร่อันนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกัน ก็มีตั๋วอยู่73 ใบก็น่าจะได้ 70 ครั้งอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บเศษ 3 ครั้งไว้ทำทีหลังอ่ะ จัดไป มา แอนิเมชันสวยอยู่นะ ไม่เคยดูนะ อ่ะไอ้ได้เศษนะได้เศษโอเค ไปต่อ ไอเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันให้มันจบก่อนนะ ถ้ากดคลิกมันคือการข้ามใช่ไหม อ๋อไม่ต่างกันนี่หว่า ยังไงก็ข้ามเหมือนกันนะ อ่ะกดข้ามไป โป๊ะ อ่ะโอเคได้อีกหนึ่งตัว มันน่าจะเขียนว่า 30 กว่าครั้งนะ เนี่ยประมาณ 30-35 ครั้งเนี่ยได้ตัวละคร SR การันตี 1 ครั้งนะ ก็ โอเคนะ ผมว่ากดข้ามแอนิเมชันเลยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสุ่มไปเลย โป๊ะ จะได้ไม่เสียเวลาตอนรีวิวนะ ไปต่อ แล้วนี้ก็อีก 30 แล้วก็อีก 5 ครั้งเราจะได้นะ ก็สุ่มไปเลย 10 ครั้ง โอเค ได้นาโตะมาอีก 1 ตัว ได้อีก 10 ตัว อ่ะเดี๋ยวขอจัดเพิ่มอีก 10 ตัว น่าจะซื้อตั๋วไม่ได้ป่ะ ใช้เพชร ใช้เพชรซื้อไม่ได้นะ อันนี้โอเค ค่อนข้างน่าเสียดาย น่าจะต้องใช้แต้มในการซื้ออย่างเดียว แล้วก็ต้องใช้ เติมอย่างเดียว แล้วก็มันจะมีพวกแรกได้ 6 เศษ ก็ไม่น่าจะพอนะนี่เอาไว้ปลายนี้ก่อน เดี๋ยวมาลอง อัพดาวดูก่อน ว่าจะได้กี่ดาวนะของนารูโตะ โป๊ะโอยังขาดเยอะอยู่นะ เอาไปแค่นี้ก่อนละกัน ได้แค่ 2 ดาวนะ มา เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวละครก่อน เดี๋ยวตัวละครที่จะเอาไปแทน เอาเป็นเบจิต้าแล้วกัน เอ้ย แต่ว่าพลัง ถ้าเบจิต้ามันจะไม่ combo กับอันนี้ แต่ถ้าลูฟี่เอาแทนเบจิต้าไปก่อนแล้วกันช่างมัน ไม่เป็นไร เอามารีวิวไว้ก่อน ตัวละครต้องคู่กับตัวละคร heal เดี๋ยวผมค่อยไปทำนี้ทีหลังนะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวแบบนี้ไปก่อน ก็อัปดาไปก่อนนิดนึง โอเค ก็เกมนี้ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันอัพพลังเนี่ย มันอัพตาม เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดที่ตัวละครอยู่ คือต่อให้เราใช้ตัวละครอะไรเนี่ย มันก็จะได้ stat เหมือนกับก่อนหน้านี้ ก็คือพวก level up แต้มทุกอย่างนะนี่ถือว่าค่อนข้างดีอะ มา เดี๋ยวมาดูกันทางด้านเป็นทางด้านของนารูโตะนะ ก็ skill ของนารูโตะ เดี๋ยวนะกดออกก่อนอ่ะนารูโตะนะมันต้อง combo กับตัวละคร heal ผมเห็นทีมของท็อปเซิร์ฟอยู่ว่าเขาใช้ตัวละคร heal นะ เดี๋ยวค่อยไปก๊อปทีมมาอีกทีหนึ่งอ่ะ ส่วน skill ตัวละครนะ ตอนนี้ปลดได้ถึงแค่นี้อยู่ skill ที่1เนี่ย สร้างความเสียหาย pen damage นะให้กับศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะ โดยไม่สนใจโล่ของคู่ต่อสู้โอเค แล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของน่าจะเป็น ulti นะ สร้างความเสียหาย pen damage เนี่ยให้กับศัตรูที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะ แล้วก็ทำ true damage เพิ่มขึ้นไปอีกให้กับศัตรู แล้วก็ ถ้านาโตะเนี่ยอยู่ในสถานะก้าวหางเนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีก 30% ประมาณนี้ แล้วก็ถัดไปเลเวล1เนี่ย damage อยู่ 240 ถ้าเลเวล2เนี่ย 255 ถ้าเลเวล3เนี่ยอยู่ที่ 280 โอเค แล้วก็เป็น passive อันนี้เพิ่มพลังโจมตี ขั้นถัดไปก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเหมือน final damage หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้อ่ะ ถัดไป passive คืออันนี้ยังไม่ได้ปลดนะ passive คือ ก่อนที่ศัตรูพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยจะทำการโจมตีเนี่ยจะให้จะทำ damage ให้กับคู่ต่อสู้ แล้วก็เพิ่มเติม damage เข้าไปอีกนะให้กับคู่ต่อสู้ประมาณนี้ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นประมาณนี้แหละอ่ะ damage อยู่ที่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลอง test ดูนะว่าตัวละครจะเก่งหรือเปล่านะ พลังอาจจะน้อยมากนะ พลังอยู่ที่ 260,000นะ ซึ่ง ID ผมอะพลังตัวที่เยอะที่สุดนะคือมาดาระคือผมอัดมาดาระไปเยอะมาก ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละคร SSR นะมันหาเศษค่อนข้างง่ายกว่านะอ่ะก็ตอนนี้อยู่ที่ 410,000เลยนะ คลิปก่อนเรารีวิวไปน่าจะ 200,000 กว่ามั้งคลิปนี้คือ 400,000 แล้วนะ แล้วก็เซเบอร์เนี่ยตามมานะ 300,000 กว่าอ่ะเดี๋ยวไปลองรีวิวทางของนารูโตะกันเอาเป็น ผมว่านารูโตะอยู่หลังดีกว่านะ ผมคิดว่าตัวมันค่อนข้างบางนะ เดี๋ยวเราไปลอง test กับคนดีกว่า นี่คนนี้ได้อยู่พลัง1,700,000เราพลังเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อน เราก็1,700,000เหมือนกันโอเคเดี๋ยวลอง test ดู ซื้อไปไม่เป็นไร ซื้อรอบตีไป อันนี้คือตีกับคนนะ ผมเปิดแค่คูณ1นะ แต่ว่าทางเกมของ x7game อ่ะผมเปิดคูณ10แต่ว่าของแอปเนี่ยผมเปิดแค่คูณ1ของเกมเปิดแค่คูณ1ตี โอกุลขึ้นเต่าไปโดน2ตัว นาโตะตีออกแล้วเซเบอร์นี่น่าจะตีแรงสุดนะ เพราะนาโตะไปตีเซเบอร์ ก็ไม่แปลกนะจริงเซเบอร์เนี่ยเป็นตัวละคร ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นตัวละครตีเดี่ยวเหมือนกัน damage แรงเหมือนกันนะเซเบอร์ คือมาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่เคยดูนะ ไม่เคยดู แต่ว่า damage มันแรงนะ เป็น damage เดี่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวน่าจะต้องบิวทีมใหม่นะ คือเอาจริงลูฟี่อาจจะต้องเอาออกด้วยซ้ำนะ เพราะลูฟี่ดาวมันน้อยนะ คือต่อให้เป็น SSR บวกก็จริงนะ แต่ว่าถ้าดาวน้อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากหน่อย อ่ะเซเบอร์ทำ damage แรงสุดนะ ก็เซเบอร์ตีไป4ล้านใช่ไหม อันนี้น่าจะ4ล้าน อ่ะ4ล้าน แล้วก็ วอเกมอนเกือบ4ล้านเลยเหรอ ใช่ป่ะ damage มันน่าจะเป็น4ล้านนะถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำได้ว่า3 100K เนี่ย 100K เนี่ยคือ 100K คือแสน ถ้าเป็นนี้น่าเป็นล้านนะ นี่2ล้านอ่ะ ประมาณนี้ของเซเบอร์ เฮ้ย แต่ว่าวอลเกมอนมันสัตว์เลี้ยงเราตีแรงมากเลย อ่ะ เดี๋ยวไปลองตีแบบ มันจะมีหอคอย เดี๋ยวเราลองตีหอคอยดู นารูโตะ เอาลูฟี่ออกแล้วกัน ผมคิดว่าเซเบอร์น่าจะดีกว่าปะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแบบนี้ดู เซเบอร์ตีปั๊บ นาโตะพอจะช่วยได้ไหมเนี่ย ที่จริงยืนตำแหน่งเดียวกันไม่ดีเนี่ย โดนซาเกะตีคู่เลย ตีมา ulti อู้แรงอยู่นะ มา นารูโตะ โป๊ะ โอ้ยแรงอยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่นะ ยังถือว่าตีแรงอยู่ ถึง คือ damage มันห่างกันเยอะจังวะ คือ damage อะอย่า ตอนเนี้ยพลังมันค่อนข้างน้อยนะ พลังกับดาวค่อนข้างน้อย passive ยังปลดไม่หมดด้วยซ้ำนะ ก็อาจจะได้แค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเก่งที่จะปั้นไหม จากที่ผมดูอ่ะ ผมคิดว่ามันเก่งที่จะปั้นนะ ของนารูโตะนะ เพราะว่าตัวละครก็เป็นตัวละครที่ตีเดี่ยว แล้วก็ตีค่อนข้างแรง ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็มันเล่นคู่กับตัวละครสาย heal เนี่ย มันก็ถือว่า ความสัมพันธ์ตัวละครมันใช้ค่อนข้างน้อย น่าจะปั้นง่าย เดี๋ยวผมไปให้ดูทีมของ top 1แล้วกัน อันดับ1เนี่ย พลังอยู่ที่ 17-18 ล้านเนี่ย เขาใช้เป็นตัวละคร heal ตัวนี้ อ่ะ เป็นคุรุมิ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจากเรื่องอะไรนะ แต่ว่าทีมเขาใช้ทีมเซตนี้นะ ก็เป็นหน้าของอันนี้ อาซึกะ อันนี้ โอ้ อันนี้ตัวละคร ถ้าจำไม่ผิดกิจกรรมเพิ่งจะมารอบเนี้ยรอบที่2 รอบแรกเหมือนจะไม่ได้มาเยอะมาก รอบเนี้ยเป็นรอบที่ให้เติมเยอะนะ ก็ โอ้ ทำเป็น6ดาวลุ้งตันเลยนะ สุดมากอันนี้ แล้วก็นาโตะนี่ถือว่าเป็น3ดาวลุ้งนะ ถือว่าเก่งมากนะ แล้วก็เป็นเซเบอร์ นาโตะเนี่ยเขามา combo กับอันนี้ที่เป็นคุรุมิที่เป็นตัวละคร support ก็ถือว่าปลดของนี้ได้ แล้วก็ มันดูความสัมพันธ์ตัวละครตรงนี้ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องจัดทีมแล้วก็ไปดูเองแล้วกันนะ แต่ว่าเนี้ยเบจิต้ากับงูกุนอะคู่กัน แต่ว่าตัวละครอื่นไม่แน่ใจนะ ที่ไม่แน่ใจคือเซเบอร์กับไอตัวนี้ เดี๋ยวผมไปดูทีมผมดีกว่า เซเบอร์ อ๋อ เซเบอร์คู่กับตัวละครหญิง แปลว่าเขาได้อยู่แล้วอันนี้ ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกอันนึงคือตัวละครอันนี้ อันนี้ tank heal เอ้ย อันนี้ได้หมดเลยนะ คือคู่กับตัวละคร damage เนี่ยเซเบอร์ก็เป็น damage นะ แล้วก็แท้งเนี่ยเบชิต้าแท้งแล้วก็ตัว sup ก็เป็นไอตัวล่าสุดเมื่อกี้ เออถือว่าได้นะ เออถือว่าเขา combo ทีมแบบครบครบมาก อาจจะต้องใช้ทีมแบบเซตเดียวกันกับเขานะ แต่ว่า ตัวละครเราก็ไม่ได้บิวมาเก่งขนาดนั้นนะ คือเพชรอะไรพวกนี้มันเหมือนจะมีเยอะนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะต้องเติมเยอะกว่า แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันก็อย่างที่บอกไปว่ามันแจกด้วย มันมีแจกเพชรรายวันด้วยที่เป็นเหรียญเติมรายวันก็ถือว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็ถ้าใครที่มี Battle Pass ของ x7game เนี่ย มันก็เล่นง่ายขึ้นนะ คือมันไม่ต้องเติมเยอะมาก อย่างผมเนี่ย เติมไปน่าจะไม่ถึงพันนะ V15 แล้วถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เมื่อกี้หอคอย เดี๋ยวตีหอคอยเพิ่ม อ่ะ เมื่อกี้มันเป็นตีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวเราตีหอคอยเพิ่ม เอาเป็นนาโตะแล้วกัน มา ลองดูต่อ ถือว่าเป็น PVE นะ PVP ผมลืม ผมเลยตีแบบ ตีหมดแล้ว แล้วก็รอบเมื่อกี้คือใช้เพชรในการซื้อรอบ ก็ถือว่าตี PVE ไปแล้วกันนะ ได้ดูโชว์หน่อย คือ damage มันน่ะแรงนะนาโตะแต่ว่า ดาวมันยังน้อยอยู่ มันเลยดูเบานะ คือจากที่อ่านอ่ะ skill damage มัน scale damage อ่ะ scale ของ damage มันอ่ะเยอะ เยอะพอๆตัวละครมาตรฐานของ SSR บวกแหละ แต่ว่าดาวผมมันยังน้อยอยู่นะ ก็เลยแบบตีเบา ต้องไปบิ้วมาใหม่นะ โงกุลไป ตามซ้ำไป มาดาระ คือมาดาระผมอัดค่อนข้างเยอะนะ ด้วยความอย่างที่บอกไปนะว่าเป็น SSR นะ คือตัวละคร SSR น่ะ ผมแทบจะปั้นมาดาระตัวเดียวเลยนะ ลงของมาดาระตัวเดียวเลย เพราะส่วนมากอ่ะ มันจะมีพวกกล่องที่ ได้เศษอัพตัวละคร SSR ใช่ไหมผมก็ลงแต่มาดาระนะ แต่ว่าอันเนี้ยเซเบอร์ก็ยังถือว่าตีแรงกว่านะ เอ้ยแต่ว่าใกล้เคียงนะ เนี่ยห่างกันไม่มากนะ แต่ว่าถ้านับ damage จริงๆอ่ะต่อตัวเซเบอร์มันแรงกว่านะ เพราะเซเบอร์มันตีเดี่ยวกับตีเส้นตรง แต่มาดาระเนี่ยมันตีหมู่ ประมาณนี้ เอ้ยเซเบอร์แรงแรงมากอันนี้ ผมคิดว่ามันเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ขอเอาเซเบอร์นะ ผมคิดว่ามันน่าจะจำเป็นในการตีบอสนะ เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยตีเดี่ยวแรงมาก โอ้โห จบโคตรไวอ่ะ900,000เฮ้ยไวแรงแรงมาก อันนี้แรงแรงแบบแรงเวอร์มาก ลูฟี่ออกแล้วกัน อันนี้ถือว่าแรงแบบแรงเวอร์มากนะ เฮ้ยเดี๋ยวคลิปรีวิวเซเบอร์เดี๋ยวมาทีหลังนะ คือตอนนี้มันน่าจะผมน่าจะหาเพิ่มไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวค่อยหาเพิ่มทีหลัง แต่ว่าเอาไปอันนี้ก่อน สรุปแล้วคลิปนี้นาโตะโคตร โคตรเหงาอ่ะนะ นาโตะโคตรเหงาเลยอ่ะ แต่ว่ากิจกรรมนาโตะมันเพิ่งมาไง ก็ยังมีเวลาอีกสัก ผมคิดว่ากิจกรรมมันน่าจะมา 3-5 วันน่ะ ก็ยังถือว่ามีเวลาอยู่แบบเพราะวันนี้มันวันแรก เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เซเบอร์มันจบไปแล้ว แล้วก็ผมทำไปได้5ดาวนะ เอาจริงถ้าทำได้เยอะกว่านี้ก็ดีนะ แต่ว่านี่คือก็ไม่ได้เติมเยอะนะ เล่นแบบชิวๆอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีแค่ยายบาทเนาะที่ผมเล่น แล้วก็มีเกมเนี่ยอีกเกมหนึ่งที่เพิ่งจะมาเล่นนะ ถือว่า2เกมเพราะเกมอื่นลบทิ้งไปหมดแล้วนะ อ่ะ ประมาณนี้เอ้ยเซเบอร์ก็ยังถือว่า MVP ทุกรอบเลยเนี่ย มาลาลานี่ถือว่าใกล้เคียงนะตามมาแทบจะติดๆเลย แต่โงกุล skill มันเป็นเส้นตรงเหมือนกันนะอาจจะเพราะดาวน้อยด้วยนะมันเลยแบบยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ อ่ะประมาณนี้ ลูฟี่ไปต่อ ตี เดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมอาจจะจัดทีมเป็น full team เหมือนของ ท็อปเซิร์ฟแล้วกันมันจะได้ลิงก์ความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งทีมได้ น่าจะดีกว่าแต่ว่าอย่างนั้นมาลาระผมน่าจะไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงแล้วกัน อ่ะ เอ้ยอันนี้มาลาระได้วะ เอ้ยมาลาระได้เยอะเลยอันนี้เอ้ยแจ๋วแจ๋ว แต่มันก็คงไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวมาลาระหรือเซเบอร์นะเพราะเซเบอร์มันค่อนข้างเด่นมากนะ damage มันแรงมากแล้วก็อัดดาวไปซะแบบเยอะเลยนะนี้อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนกิจกรรมนารูโตะอีก2วัน แปลว่ารอบหนึ่งกิจกรรมมาแค่3วันนะอ่ะอีก2วันเดี๋ยวเราค่อยมาทำการ สุ่มเพิ่มคือเดี๋ยวผมสุ่มเพิ่มนั่นแหละแล้วก็ อาจจะรีวิวตอน ท้ายๆก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงประมาณนี้ อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของเกม Summon Hero นะแล้วก็การรีวิวไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ารีวิวนารูโตะหรือรีวิวเซเบอร์แทนนะนี้อ่ะก็แล้วแต่ละกันโอเค ก็เกมถือว่าเพิ่งเปิดได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะสามารถตามมาเล่นกันได้นะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เป็นเวอร์ชันลด 99% แล้วก็มีทางด้านของการแจก เหรียญ Oracle ในการกดซื้อของในเกมเนี่ย648เหรียญนี่คือเปิดอันนี้คือแจกน่าจะแจกทุกวันนะถ้าผมจำไม่ผิด แจกทุกวันอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากถือว่าทำให้เราเนี่ย save เงินไปได้เยอะเลยนะนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครบ้างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปข้างซ้ายพิมพ์ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าแบบครับผม